มาชมห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ครับ6 คูณ 6 เมตรนะครับสวยงามทีเดียวแล้วก็โปร่งโล่งด้วยนะครับผนังเป็นโทนสว่างแล้วก็ช่องแสงก็ได้ประตูได้ช่องแสงบานใหญ่นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับมุมตรงนี้จะเป็นมุมด้านหน้าของบ้านนะครับได้ช่องแสงบานยาวบานใหญ่เลยนะครับ oversize เลยนะครับบ้านก็เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากวันนี้ก็มารีวิวผลงานสวยๆนะครับของยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยครับคุณสมรครับที่เรียกใช้บริการยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันนะครับให้มาสร้างบ้านสวยๆหลังนี้นะครับมูลค่าอยู่ที่1 ล้านบาทนะครับก็เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับเป็นบ้านโทนสีเทาตัดกับการกรุผนังด้วยไม้ระแนงเทียมทาสีแสดนะครับมีฟังก์ชันอยู่3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่ๆกันไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับโรงจอดรถและก็ห้องครัวจะไม่รวมอยู่ในงบนะครับช่างเขากำลังต่อเติมอยู่นะครับเป็นส่วนที่เจ้าของบ้านจ่ายเพิ่มนะครับเฉพาะตัวบ้าน1 ล้านบาทที่ผมจะพาไปชมนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านและก็เข้าในกันนะครับ เรามาชมฟังก์ชันแรกก็คือเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เฉลียงหน้าบ้านก็จะเป็นม้านั่งปูนนะครับ ม้านั่งปูน ตัวบ้านจะสูงประมาณ40 เซนติเมตรนะครับ เรามาชมในส่วนของบันไดทางขึ้นครับนี่ครับออกแบบสไตล์สวยงามมากเลยนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับในส่วนของจมูกบันไดก็เป็น UPVC นะครับกระเบื้อง ปูพื้นก็จะเป็นกระเบื้องลายหินล้างทรายล้างนะครับ ขยับขึ้นมานะครับในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับนี่ครับพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบลายหินอ่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ประมาณ1.50 เมตรครับตรงนี้นะครับ ผนังนะครับนี่ครับที่ผมพูดไว้นะครับตกแต่งกรุด้วยไม้ระแนงเทียมนะครับ ทาสีแสดนะครับเศษน้ำตาลนะครับโอเคครับเราไปชมภายในกันนะครับ มาชมห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ครับ6 คูณ 6 เมตรนะครับสวยงามทีเดียวแล้วก็โปร่งโล่งด้วยนะครับผนังเป็นโทนสว่างแล้วก็ช่องแสงก็ได้ประตูได้ช่องแสงบานใหญ่นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอีกด้านหนึ่งครับเป็นช่องแสงของห้องโถงเช่นเดียวกันครับเป็นหน้าต่างบานสไลด์บานยาวนะครับ เราดูละเอียดแต่พื้นกันเลยนะครับก็เป็นสไตล์แบบ โทนสีสว่างลายไม้นะครับสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องปูพื้นผิวหยาบขนาด 60-60 ลายไม้นะครับ ขยับเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของบัวไม้เทียมนะครับทาสีน้ำตาลนะครับในส่วนของผนังจะเป็นสีครีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของห้องโถงแล้วก็จะเป็นรายละเอียดของ ห้องนอนเกือบทุกห้องนะยกเว้นห้องนอนห้องนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องโถงนะครับมาชมอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับชมให้ครบทุกมุมเลยนะครับ มุมตรงนี้จะเป็นมุมด้านหน้าของบ้านนะครับ ได้ช่องแสงบานยาวบานใหญ่เลยนะครับ oversize เลยนะครับบ้านก็เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ ด้านบนครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ โคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้ว 4 โคมนะแล้วก็โคมไฟช่อโคมไฟแขวนนะครับอยู่ตรงกลางหลุมของฝ้าอีก1ชุดนะครับ เพิ่มความสว่างให้กับห้องโถงนะครับให้กับบ้านหลังนี้นะครับ ซ้ายขวาจะเป็นในส่วนของที่พักอาศัยและก็ห้องครัวนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับ ลงไปยังในส่วนของห้องครัวที่ต่อเติมนะครับ เรามาชมฟังก์ชันทางนี้กันนะครับ ห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องนอน ห้องนี้เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยในบรรดา3ห้อง3คูณ4เมตรนะครับ ประตูเป็นไม้อัดนะครับ ลายไม้ขนาด 80 สูง 2 เมตร วงกบก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ทาสีน้ำตาลเป็นสี น้ำมันด้านนะครับ ลูกบิดเป็นก้านโยกนะครับ เข้ามาชมกันครับ ได้ช่องแสง2ด้านเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสงของ หน้าต่างหน้าบ้านนะครับ หน้าต่างบานยาวบานโชว์นะครับ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ยาวเลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนบานสไลด์เล็กๆนะครับ มองไปก็จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถนะครับ พื้นก็เป็น detail เดียวกันนะครับ บัวพื้นก็เป็นไม้เทียมนะครับ ผนังก็จะเป็นสีครีมนะครับ โอเคครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ปลั๊กตรงนี้นะครับ ด้านบนครับท่านผู้ชมฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ เป็นโคมไฟส่องสว่างของห้องนอนห้องที่1นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดห้องนอนห้องแรกนะครับ ต่อไปดูส่วนของห้องน้ำรวมนะครับ ฝั่งทางด้านห้องนอนห้องแรกนะครับ ขนาดก็อยู่ที่2เมตรคูณเมตร50นะครับ ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด40 40นะครับ สีเทานะครับ ขยับมาในส่วนของผนังนะครับ ก็กรุด้วยกระเบื้องบุผนังโทนสีครีม แล้วก็สลับกับกระเบื้องบุผนังลายไม้นะครับ บุทุกด้านเลยนะครับ บุแต่พื้นถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ ด้านบนก็ได้เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบกันชื้นโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ ก็มีช่องสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของห้องน้ำรวมฝั่งทางห้องนอนใหญ่นะครับ สุขภัณฑ์ได้ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบขาตั้งนะครับ แล้วก็ชักโครกนะครับ เป็นแบบวันพีซนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดของห้องน้ำรวมนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ เพิ่มแสงแล้วก็ระบายกลิ่นระบายอากาศภายในห้องน้ำนะครับ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมดำนะครับ โอเคครับ ต่อไปดูส่วนของอีกฝั่งหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับ ตามมาเลยครับ ฝั่งทางนี้นะครับ มีห้องนอนอยู่2ห้องนะครับ ห้องนอน2ห้องแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอน2ห้องนะครับ เป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะครับ ส่วนห้องนอนทั้ง2ห้องนี้ขนาดเท่ากันนะครับ3คูณ3เมตร50นะครับ ประตูก็ได้ detail เดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ เข้ามาชมกันเลยครับ เป็นโทนสีชมพูนะครับอย่างที่พูดไว้นะครับ ช่องแสงได้2ด้านเพราะว่าอยู่ด้านข้างนะครับอลูมิเนียมดำกระจกใสตัดเขียวนะครับ โปร่งโล่งนะครับผนังก็เป็นโทนสีชมพูอยู่ในโทนสว่างเช่นเดียวกันนะครับเบื้องปูพื้น บัวพื้นก็เป็นบัวพื้นไม้เทียมนะครับ ฝ้ายิบซ้ำฉาบเรียบนะครับโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ มาชมอีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ สวิตช์แล้วก็ปลั๊กอยู่ตรงด้านล่างนะครับตำแหน่งด้านล่าง เรามาชมห้องนอนตรงข้ามกันนะครับนี่ครับ ห้องนอนตรงนี้ก็อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับ ประตูก็รายละเอียดเดียวกันนะครับ มาชมห้องนี้กันครับได้ช่องแสงบานใหญ่เลยนะครับบาน oversize เลยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับนี่ครับมองไปก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ถือว่าเป็นห้องที่สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวบานโชว์ของหน้าบ้านนะครับผนังจะเป็นโทนสีเดียวกันกับห้องโถงเลยนะครับ สีครีมฝ้าเป็นยิปซัมฉาบเรียบนะครับโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ โอเคครับเรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับแบบนี้เลยนะครับขนาด3 คูณ 3 เมตร 50นะครับ ห้องนี้โปร่งกว่าทุกห้องเลยเพราะว่าช่องแสงอยู่ด้านข้างของห้องนอนเป็นช่องแสงบานใหญ่เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเรามาชมฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ห้องน้ำรวมนะฝั่งทางด้าน ห้องนอนที่2ที่3นะครับ ขนาด2เมตร50คูณเมตร50นะครับ ประตูบานทึบ UPVC 70สูง2เมตรนะครับ เราชมตั้งแต่พื้นเลยนะครับเป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันครับสีเทาผิวหยาบขนาด 40 40 นะครับ ขยับขึ้นมาในส่วนของผนังจะเป็นการตกแต่งด้วยกระเบื้องปูผนังสเปคเดียวกันเลยนะครับกับห้องน้ำรวมฝั่งทางนู้นนะครับ ขนาด 40 40 นะครับลายสีครีมแล้วก็สลับกับลายไม้นะครับในส่วนห้องน้ำห้องนี้นะครับ ชักโครกสุขภัณฑ์นะครับได้ วันพีซอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบขาตั้งนะครับ ด้านบนนะครับท่านผู้ชมฝ้ายิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับช่องสวิตช์ก็มีให้ด้วยนะครับในส่วนของห้องน้ำห้องฝั่งทางนี้นะครับโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ ส่วนเปียกมาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับได้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ hand shower นะครับ ประมาณนี้ครับอันนี้คือรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับฟังก์ชันทั้งหมดของบ้านหลังนี้อยู่ในงบ1ล้านนะครับที่รีวิวให้ดูนะครับทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในงบ1ล้านบาทนะครับคุณไปยังเจ้าของบ้านคุณสมรนะครับที่ได้ใช้บริการยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันแล้วก็ขอบคุณไปยังยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันด้วยนะครับที่เรียกใช้บริการบ้านสวนห้วยจระเข้มากให้มารีวิวให้กับท่านผู้ชมที่เป็น FC ช่องของเราดูเป็นแนวทางเป็นไอเดียต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ